ยินดีต้อนรับกลับสู่ไบค์อัปเดตแหล่งรวมข่าวสารและรีวิวมอเตอร์ไซค์ที่คุณวางใจได้ วันนี้เราจะพาคุณมาทำความรู้จักกับ Honda CRF 450L รุ่นใหม่ปี 2025 มอเตอร์ไซค์ที่ออกแบบมาสำหรับสายลุยตัวจริง ที่ต้องการทั้งพลังความคล่องตัวและความสามารถในการขับขี่ทั้งทางเรียบและทางวิบากในคันเดียว เริ่มกันที่จุดเด่นของรุ่นใหม่ปี 2025 Honda ได้ปรับปรุงระบบจ่ายเชื้อเพลิงและปรับแต่งน้ำหนักให้เบาลง รวมถึงปรับช่วงล่างให้ตอบสนองดีขึ้น ไม่ว่าจะขี่ในเมืองหรือบนเส้นทางธรรมชาติ รุ่นนี้ยังคงเน้นการเป็นมอเตอร์ไซค์สายวิบากที่ถูกกฎหมายบนท้องถนน เครื่องยนต์ยังคงเป็นแบบ 449 cc แบบยูนิแคมระบายความร้อนด้วยน้ำซึ่งถูกปรับแต่งให้ตอบสนองคันเร่งได้ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะในรอบต่ำให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลแต่ทรงพลัง และแน่นอนว่ามาพร้อมเกียร์ 6 สปีดที่เหมาะกับทั้งการขับขี่ในเมืองและเส้นทางวิบาก จุดเด่นอีกอย่างในปีนี้คือน้ำหนักที่เบาลง Honda ได้ลดน้ำหนักด้วยการใช้วัสดุใหม่ในเฟรมด้านหลังและท่อไอเสีย ทำให้การควบคุมรถทำได้ง่ายขึ้น โดยเฉพาะในเส้นทางที่ต้องการความแม่นยำและการทรงตัวที่ดี ระบบช่วงล่างยังคงใช้โช้คอัพโชวะแบบปรับได้ทั้งหน้าและหลังโดยได้รับการจูนใหม่ให้รองรับแรงกระแทกได้ดีขึ้น ไม่ว่าจะขี่กระโดดข้ามหินหรือวิ่งบนถนนในเมืองก็รู้สึกนุ่มนวลและมั่นใจยิ่งขึ้น ในด้านดีไซน์ CRF 450L ปี 2025 มาพร้อมลายกราฟิกใหม่ที่ดูดุดันมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ถูกปรับปรุงให้สว่างและดูทันสมัยมากขึ้น มันดูแข็งแรงมีสไตล์และพร้อมจะลุยไปกับคุณในทุกเส้นทาง ที่สำคัญคือมันยังถูกกฎหมายในการขับขี่บนถนน CRF 450L มาพร้อมอุปกรณ์ที่จำเป็นเช่นไฟเลี้ยวกระจกมองข้าง และที่ติดป้ายทะเบียนหมายความว่าคุณสามารถขี่มันออกจากบ้าน ขี่ไปลุยเส้นทางธรรมชาติแล้วกลับบ้านได้โดยไม่ต้องใช้รถบรรทุกหรือลากพ่วง Honda ยังให้ความสำคัญกับความทนทาน อะไหล่ต่างๆ ใช้วัสดุคุณภาพ สูงกรองอากาศเปลี่ยนง่ายโซ่ทนทานและรอบการบำรุงรักษาที่เหมาะกับคนที่ใช้รถบ่อย สรุปเลยคือ Honda CRF 450L ปี 2025 คือมอเตอร์ไซค์ที่เหมาะกับคนที่ต้องการคันเดียวลุยได้ทุกที่ แข็งแรงน่าเชื่อถือและขี่สนุกเหมาะกับสายลุยที่รักการผจญภัยแบบแท้จริง หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์คอมเมนต์และกดติดตามไบค์อัปเดตเพื่อไม่พลาดข่าวสารและรีวิวมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ๆขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า